อีสานบ้านเฮา อาหารชั้นเลิศเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวสิแบ่งไปให้ย่าเฒ่า หอมคัก ปื๊ด ไอทวนๆ เลยค่ะคุณ เฮ็ดค่ำแน่ค่ะนั่น หอมคักหอมแน่พ่อใหญ่เตี้ย มาซิมมึง
โดนๆ ได้กินก็แซ่บ
หมกปลาค่อน้อย
หมกปลาค่อน้อย หัวบ่กิน
กับตำบักหุ่งหมดเกลี้ยงเลยจ้ะ หมดถาดเลย เลียฮอดถาด ปลาค่อหมกบักใหญ่กับหมด มึงเนี่ย ปิ้งปลาจ้า ปิ้งปลาค่อน้อยที่ได้มากลางเว็นแล้วค่ะ มาปิ้งค่ำแน่แล้ว 6 โมงทุ่มหนึ่งแล้ว สิปิ้งกินข้าวแลง ตำบักหุ่งฮ้อนๆ หอมคัก ใส่ผักอีตู่ ใส่ใบตะไคร้ ซาวเกลือ หอม หอมมาก หมกปลา หอมขนาดเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลาที่ได้มากลางเว็นนะคะ ปลาค่อน้อย ปลาลูกคอก เอามาหมกแห้งๆ เลยค่ะ หมกสุกแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปให้ย่าเขากินนำ หมกค่ำค่ะ หมกค่ำ กินข้าวค่ำ หมกกินกับตำบักหุ่ง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะคะ ฮ้อนๆ เลยค่ะเนี่ยเอ้ย ใส่ ฮ้อนๆ เลยค่ะ จะออกใส่ถาดนะ ฮ้อน นี่ ใส่ถาด ร้อนๆ เลยพุ้นนะ หอมคักค่ะเนี่ย หอมผักอีตู่ ใส่ตะไคร้พร้อมเด้อค่ะ หอมๆ นี่แหละ อีสานบ้านเฮา อาหารชั้นเลิศเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะแบ่งไปให้ย่าเฒ่า หอมคัก ปื๊ด ไอทวนๆ เลยค่ะคุณ เฮ็ดค่ำแน่ค่ะนั่น หอมคักหอมแน่พ่อใหญ่เตี้ย มาซิมมึง เห็นบ่ค่ะ ยุงหลายมื้อนี้อ้าย เอาพัดลมไปเปิดบ่ พุ้นน่ะ หอมหอมหอม พุ้นน่ะ
แซ่บอยู่
หมกปลา
โดนๆ ได้กินก็แซ่บ
หมกปลาค่อน้อย
หมกปลาค่อน้อย หัวบ่กิน
กับตำบักหุ่งหมดเกลี้ยงเลยจ้ะ หมดถาดเลย เลียฮอดถาด ปลาค่อหมกบักใหญ่กับหมด มึงเนี่ย
ปลามันหมกหัวแซ่บ
เมีย
ปลาค่อน้อย
เมียเลี้ยงดีครับมึง
อ้วน
ตำบักหุ่งกับหมกปลาค่อน้อยจ้ะ
แซ่บครับ กินยามแลงเถอะ เลิกงานมาเมื่อย กินหมกปลาค่อน้อย กับตำบักหุ่ง เข้ากันพี่น้อง แซ่บดี อาหารอีสานบ้านเฮา
ตำบักหุ่งจนเลียฮอดถาดพุ้นน่ะ
เข้ากัน
บ่ได้ถ่ายตอนกินนะ ถ่ายจนตอนอิ่มแล้ว <laughs> หมดถาดแล้ว
หอมหอม ผักอีตู่ ผักใบตอง
หมดเกลี้ยงแล้ว
ปลาเริ่มมันแล้วก็แซ่บ
หมดแล้ว
เริ่มบ่คาวแล้ว